เชื้อรายใหม่ของไทยวันนี้นะครับเพิ่มขึ้น 576 คนครับ
สมุทรสงครามท่านผู้ชมครับ ไอ้คลัสเตอร์ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วเพราะโรงงานทำ bubble and seal กันหมดแล้วใช่ไหมปรากฏว่าเมื่อวานนี้
มีโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภออัมพวาค่ะติดเชื้อสะสม170 คนนะคะ
นี่เป็นสถานการณ์ซึ่งยังต้องบอกนะครับว่ายังต้องทำงานกันหนักจริงๆระหว่างที่เรากำลังจะเปิดประเทศ
สถานการณ์ตอนนี้เริ่มผ่อนคลาย จากมาตรการการป้องกันตัวเอง และกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เราอาจจะถูกต้มเหมือนกับกบโดยเราไม่รู้ตัว และพอเรารู้อีกทีหนึ่งความตายก็มาเยือนเราแล้ว เพราะปริมาณของผู้ติดเชื้อโควิดในปัจจุบัน ยังติดหลักหมื่น และการตรวจสอบสุ่มตรวจจาก RT จาก ATK ปรากฏตัวเลขยังมีอัตราเป็นหมื่นๆครับและอัตราเหล่านี้เป็นแรงกดดันที่เป็นตัวบ่งบอกเราบอกว่าการแพร่ระบาดของโรคไวรัสวายร้าย มันปะทุขึ้นมาในประเทศนี้แล้วครับ เราจะทำยังไงกับมัน
สถานการณ์โควิด-19 ประเทศไทยไต่ระดับวิกฤต หลังยอดผู้ติดเชื้อเสียชีวิตพุ่งสูงไม่หยุด สถานการณ์โควิดประเทศไทยในขณะนี้ มีผู้ติดเชื้อรายวันพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องประมาณ 10,000 คนต่อวัน อีกทั้งยังมีผู้ติดเชื้อสะสมสูงถึง 1,700,000 คน ทำให้สถานการณ์โควิดในประเทศไทยขณะนี้ มีความรุนแรงและน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ประชาชนชาวไทยใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบาก เพราะไม่สามารถค้าขายหรือประกอบอาชีพกันได้อย่างปกติ อีกทั้งการกระจายข่าวสารให้แก่ประชาชน อาจจะยังไม่มากพอที่จะทำให้ทุกคนได้ทราบถึงข้อมูลข่าวสารอย่างทั่วถึง ทางคณะผู้จัดทำโครงการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงอยากสนับสนุนให้มีการช่วยเหลือ และการกระจายข้อมูลข่าวสารที่มากขึ้น จึงได้จัดตั้งโครงการ Get Through COVID-19 We Will Get Through COVID-19 Together โดยทางคณะผู้จัดทำได้สร้างช่องทางเผยแพร่ข่าวสารออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Instagram โดยสร้างเพจที่มีชื่อว่า Get Through COVID-19 โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆ ได้แก่ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่เชื้อของโรคโควิด-19 เพื่อกระตุ้นให้ผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียมีความตระหนักและตื่นตัวมากขึ้น เพื่อเป็นสื่อกลางในการนำข่าวสารที่ได้รับการรับรองไปเผยแพร่ในรูปแบบออนไลน์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็น กลุ่มผู้ใช้โซเชียลมีเดียทั่วไป และกลุ่มผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับข่าวสารของโรคโควิด-19
โดยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโรคโควิด-19 คำแนะนำเบื้องต้น และความรู้ต่างๆ ให้แก่ผู้ที่สนใจ อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้ติดตามเพจได้ร่วมสนุกและได้ร่วมสมทบทุนเพื่อนำเงินไปซื้อสิ่งของที่จำเป็นเพื่อบริจาคให้กับมูลนิธิกระจกเงาในโครงการอาสามาเยี่ยมโดยโครงการอาสามาเยี่ยมเป็นโครงการเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้านเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ต้องการความช่วยเหลือรวมไปถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์อาหารแห้งยารักษาโรคที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยนำไปมอบให้ ซึ่งพวกเราได้เล็งเห็นตรงกันว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้ยากไร้มีความลำบากมากขึ้นกว่าปกติ และเพื่อเป็นการบรรเทาความลำบากนั้นทางคณะผู้จัดทำจึงได้นำเงินงบประมาณในการจัดตั้งโครงการจำนวน 3,000 บาทและเงินบริจาคอีกจำนวน 255 บาทเป็นจำนวนทั้งสิ้น 3,255 บาทไปจัดซื้อสเปรย์แอลกอฮอล์จำนวน 30 ขวดและหน้ากากอนามัยจำนวน 20 กล่อง ซึ่งเป็นของใช้ที่จำเป็นในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ไปบริจาคให้แก่มูลนิธิกระจกเงาเพื่อให้ทางมูลนิธิกระจกเงานำของเหล่านี้ไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ประสบเหตุการณ์โควิด -19 นี้ต่อไป สิ่งที่ได้จากการดำเนินโครงการในครั้งนี้ทางคณะผู้จัดทำได้ประสบปัญหาเรื่องการสื่อสารระหว่างการดำเนินโครงการ เนื่องจากคณะผู้จัดทำไม่มีโอกาสได้ลงพื้นที่ทำงานร่วมกันส่งผลให้มีการสื่อสารกันอย่างจำกัดผ่านทางสื่อออนไลน์เท่านั้นทางคณะผู้จัดทำจึงตัดสินใจหาทางออกให้กับปัญหานี้โดยสื่อสารกันให้เข้าใจตรงกันและถูกต้องมากที่สุด รวมไปถึงรูปแบบโครงการที่เหมาะสมกับการลงพื้นที่จริงมากกว่าจึงได้มีการบริจาคของผ่านทางมูลนิธิเพื่อให้มีการกระจายสิ่งของที่ดียิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นการสื่อสารผ่านทางช่องทางออนไลน์แต่คณะผู้จัดทำก็ปรับตัวและสามารถดำเนินโครงการต่อไปได้ ซึ่งคณะผู้จัดทำได้อาศัยความเชื่อใจความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายส่งผลให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายและยังทำให้คณะผู้จัดทำได้ประสบการณ์ดีๆที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตและในการทำงานโครงการครั้งอื่นอีกต่อไป สุดท้ายนี้ทางคณะผู้จัดทำขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยดูแลสุขภาพป้องกันตนเองสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือเป็นประจำทุกวัน แล้วพวกเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน We will get through COVID-19 together.